มาในช่วงที่สองครับของคิวทอง OnTv ครับโดยปตทและก็การกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะ
ครับ
ช่วงนี้อย่างที่เราเกริ่นเอาไว้
ครับ
นะฮะเราจะพูดถึงต๋องศิษย์ฉ่อยอีกหนึ่งครั้งนะครับ
อ่ะกับในช่วงของเล่าขานตำนานคิวครับกับคุณศักดารัตนสุบรรณครับ
ครับ เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย ครับในช่วงนี้ยังอยู่ในซีรีส์ของเจมส์วัฒนานะฮะหรือว่าต๋องศิษย์ฉ่อยและตอนนี้ครับคุณศักดารัตนสุบรรณอุปนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณศักดาครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณบีคุณจุ้ยครับ
ครับสวัสดีครับก็ในสัปดาห์นี้ครับคงจะให้ทางพี่ดาพูดถึงนะครับไทยทอนโดต๋องศิษย์ฉ่อยของเราครับในจุดดีนะครับดียังไงแล้วก็จุดด้อยของเขาเนี่ยนะครับของต๋องเนี่ยมีตรงไหนบ้างครับ
เอ่อ
เราดูจุดดีกันก่อนพี่ดาครับของต๋อง
พูดถึงการแข่งขันใช่ไหม
ครับผมครับ
การออกคิวการอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอ่อ การแข่งขันของต๋องเนี่ยนะจุดดีจุดเด่นของเขาก็คือ ความแม่น
ครับ
นะความแม่นยำในสมัยที่ต๋อง ต๋องกำลังรุ่งนั้นต้องยอมรับเลยว่า ต๋องเนี่ยเป็นนักสนุกเกอร์ที่มีความแม่นยำสูง นะแล้วก็ คนไทยที่เราเห็นเรารู้จักว่าหลุมกลางเนี่ย
อืม
ที่ตบแรงๆแล้วลงเนี่ย
ครับ
ก็มาจากต๋องเป็นผู้มาเผยแพร่ เมื่อก่อนนี้จะสังเกตว่าหลุมกลางนั้นน่ะเวลานักสนุกเกอร์ไทยเราจะตบเนี่ยต้องค่อยๆเคาะลงไป ถึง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 จะลง แต่หลังจากที่ต๋องนำ ลูกหลุมกลางที่ตบสกรูตบแรงๆเนี่ยแล้วลงเนี่ยทำให้เกิดความแพร่หลาย
ครับ
โดยปัจจุบันเนี่ยทุกคนแทงได้หมด
อืม
อืม
อันนี้คือจุดเด่นจุดดีของต๋องที่เขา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 มีพรสวรรค์ด้านนี้
ครับ
ส่วนจุดด้อยของต๋องก็คือ การที่ต๋องนั้น เปิดลูกไม่ดีอันนี้สำคัญเลย
อืมครับ
แล้วต๋องเนี่ยเป็นนักสนุกเกอร์ที่ จิตใจนั้น อ่อนไหวแล้วก็สงสารคู่ต่อสู้
อ่าครับ
จะสังเกตว่าเวลาเขาขึ้นนำคู่ต่อสู้เนี่ย จะเริ่มผ่อนแล้วจะเริ่มไม่แทงแทงแบบไม่เต็มที่แล้ว
ครับ
จน สื่อของอังกฤษเขา เคยลงไว้เลยว่าต๋องเนี่ยขาดความเป็นเพชฌฆาต
อืมครับ
อืม
ขาดความดุดัน เพราะการเล่นสนุกเกอร์เนี่ยเหมือนกับการชกมวย ถ้าน็อกได้ต้องน็อก
ครับ
ถ้าหากว่าไปผ่อนแล้วอะไรแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้ฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยจะผลเสียกับตัวเอง อย่างเช่นเมื่อ เมื่อเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ครับ
อืม
ตอนที่ต๋องหลังจากที่ได้ แชมป์ อาชีพโลกที่เมืองไทยปีสาม
ครับ
นะสามห้า
ครับ
แล้วก็ปีสามหกติดต่อกันเลยล่ะ เอ่อเอ่อจะสังเกตว่าตอนนั้นนะต๋องนะมีความแม่นยำมาก จากนั้นพอปีถัดมา ขึ้นนำ เคนโดที่สี่ต่อศูนย์
ครับ
นะการถ่ายทอดสดตอนนั้นก็ตีสองกว่าแล้วคนดูก็เริ่มปิดเครื่องนะเพราะว่าต๋องนำเคนถึงสี่ศูนย์เหลือเฟรมเดียวก็จะจบ
ครับ
ปรากฏว่าคนก็ปิดเครื่องปิดทีวีนอนกันหมดแต่พอรุ่งเช้าขึ้นมาปรากฏว่าต๋องแพ้ห้าเฟรมรวด กลายเป็นแพ้เคน
อืม
สี่ต่อห้าเฟรมเป็นเป็นการเหลือเชื่อซึ่งยังติดตาฝังใจ คนไทยมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ ผมก็ยังจำ
ครับ
เพราะ
ได้อยู่ครับ
<laughs> เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อแต่ ความดีของต๋องก็คือเขามีความตั้งใจ มีการฟิตซ้อมที่ดี
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเขาดูแลตัวเองเนี่ยดีมาก
ครับ
ถ้านักกีฬาไทยเราทุกคนนะ เอาความขยันของต๋องความตั้งใจของเขาเนี่ยแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นแหละ
อืม
ผมเชื่อ
อืม
ครับ
ว่า ทุกคนเนี่ยไปได้ไกล แล้วใครก็ตามที่มองต๋องว่าเป็นนักสนุกเกอร์ที่ เที่ยวอิเล็กเคขะแล้วก็ไม่ซ้อมไม่อะไรเนี่ยไม่จริง
ครับ
อืม
ใครที่อยู่ใกล้ชิดต๋องจะรู้ดีเลยว่าการฝึกซ้อมของเขานี่เขาถือเป็นอาชีพต๋องเนี่ยเป็นมืออาชีพโดยแท้จริงเพราะว่าเขาถือว่าการฝึกซ้อมเนี่ยคือการทำงาน ถ้าหากว่าเขาซ้อมไม่ดีงานเขาก็ไม่ดี
อืม ครับ
ครับ
ทำให้พ่ายแพ้บ่อยจะแสดงว่างานไม่ดีหาเงินไม่ได้ อันนี้ก็ก็เป็นความ สำเร็จของต๋องในชีวิตที่เขายึดถือมา ก็น่าภาคภูมิใจในสิ่งนี้
อืม
ครับ
ครับผม
พูดเอ่อคุณศักดาครับพูดถึงแมตช์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่ไทยเป็นเจ้าภาพแมตช์นั้นถือว่าเป็นแมตช์แห่งความทรงจำหลายๆคนที่ต้องได้แชมป์ ในมุมมองของคุณศักดาในฐานะนักพากย์ด้วยในวันนั้น
อืม
นะครับมองเกมนั้นอย่างไรบ้างครับ
วันนั้น นัดไหนอ่ะนัดปี
นัดที่ชนะสตีฟเดวิสนะ
ชนะสตีฟเดวิสปีเก้าสี่ครับ
อ๋ อ ปีแรกใช่ไหมก่อนที่ชนะรอนนี่ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ปีนั้นเนี่ยหลังจากที่ ถ้าข่าวนั้นจำไม่ผิดก็คือแข่งที่อิมพีเรียล
ใช่ครับ
ครับ
โรงแรมอิมพีเรียลถนนสุขุมวิท
ครับ
คือตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย บรรยากาศการแข่งขันเนี่ยไม่น่าเชื่อ คนเนี่ยไปเข้าคิวรอซื้อตั๋วเข้าชมต๋องกับสตีฟตั้งแต่เช้าตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลยเขาแข่งกัน
อืม
กลางคืนนะครับ
ครับ
แต่ว่าคนเนี่ยไปรอซื้อบัตรจาก ห้องบอลลูมชั้นล่างของโรงแรมเนี่ยล้นออกมาถึงถนนด้านนอก
ครับ
ถึงถนนใหญ่เลยคนเข้าคิวเนี่ยยาวกันเลย
โอ้โห
จนจนกระทั่งต้องประกาศว่า
ใช่
บัตรจำหน่ายนั้นหมด
ครับ
ห้องแข่งขันนั้นรับผู้ชมได้แค่พันคนปรากฏว่าแห่กันไปตั้งสามสี่พันคน
ครับ แต่
น่าถือเป็นประวัติ
จะจะมีการพังประตูด้วยนะครับ
ไอ้พังประตูนั้นตอนช่วงค่ำเพราะว่ามันเข้าไม่ได้แล้วไง
ครับ <laughs>
เข้าไม่ได้แล้วโอ้ต้องมาขอร้องยกมือไหว้กัน ในที่สุดก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการเอาทีวีมาตั้ง
อืม
แล้วก็ถ่ายทอดวงจรปิดออกมาให้ดู
อืม ครับ
จึงแก้สถานการณ์ได้
ครับ
อืม
ไม่งั้นก็โรงแรมใหญ่ๆก็พังได้เหมือนกัน
โอ้โห
คนดู คนดูตอนนั้นต้องยอมรับเลยว่ากำลังคลั่งไคล้มาก
ครับผม
ครับ
นี่คือความสุดยอดของต๋องศิษย์ฉ่อยนะครับ
ครับ
นะวันนี้ต้องขอบคุณคุณศักดารัตนสุบรรณนะครับกับข้อมูลดีๆแบบนี้ครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับผมโอ้โหจะพังประตูเลยครับตอนนั้น
ครับ คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ผมจำได้คือแมตช์แมตช์วันนั้นเนี่ยนะครับในช่วงของตั้งแต่
ครับ
เก้าโมงเช้า
อืม
มีการจำหน่ายบัตรเนี่ยนะครับซึ่งในปีนั้นเนี่ยถ้าเราจำได้คือสมัยของพี่
ครับ
เศรษฐาต้อยเศรษฐา
ครับ
เจ้าของรายการมาตามนัดเนี่ยเป็นคนจัด
ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเกมในช่วงนั้นเนี่ยเป็นแมตช์ต้องบอกว่าพีคสุดๆแล้วเป็นช่วงที่แบบ
อืม
ต๋องเนี่ย top form สุดๆมากนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยการมาชิงกับขวัญใจของต๋องศิษย์ฉ่อยเอง
ครับ สตีฟเดวิส
สตีฟเดวิสนะครับเจ้าของแชมป์โลกหกสมัยเนี่ยหลายคนก็อยากเฝ้ามองดูว่าคู่นี้เจอกันอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญคือ
ครับ อืม โอ้โห ครับ
จำได้ว่าตอนเทปแรกของเราเคยคุยเรื่องของอาจารย์วิเชียร
ครับ
อาจารย์วิเชียรเคยชนะสตีฟเดวิสมา
อืม
และในช่วงนั้นสตีฟเดวิสก็บอกว่าเป็นช่วงที่ ก็ฮอตเหมือนกันนะครับใครมาเจอเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชนะยากเพราะว่าสตีฟเนี่ยมีหลากหลายสไตล์นะครับในการแทงแล้วก็นัดชิงนั้นต้องบอกว่าเป็นนัดชิงที่คนดูมีความสุขมากนะครับแล้วก็ มีการฉายเนี่ยนะครับอย่างที่คุณศักดาบอกคือวงจรปิดนะครับไม่ว่าในห้องอาหาร
ครับ
ล็อบบี้หรือแม้กระทั่งทีวีในห้อง ของแขกที่เข้ามาพัก
อืม ครับ เปิดหมด
ยิงหมดหมดเลย
อืม
นะครับต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่ แห่งความทรงจำ
ครับ
นะครับและเป็นแมตช์แห่งตำนานอย่างที่คุณศักดารัตนสุบรรณได้พูดเอาไว้นะครับ
ครับผมเรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้วแป๊บเดียวครับสิบเก้าปีแล้วนะครับเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่
ครับ
ครับเอาละเราพักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงหน้าเรากลับมาดูเทคนิคสนุกเกอร์ง่ายๆกับอาจารย์ต่ายพิจิตรครับ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬา